มาปลูกบ้าน ยองยอง
ที่หน้าเวทีครับขอบคุณพี่ชายมาจากประทุมนะครับ
ขอเวลาทำมาหากินแป๊บนะครับ ช่วงนี้ช็อต ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจครับ พร้อมด้วยแม่เจ้าภาพครับที่ได้มอบให้
ขอบคุณบริษัทสตาร์ไลท์ครับคุณยาด้วยนะครับ มาปลูกบ้าน ยองยอง อยู่ ที่กระท่อมชายป่า ในนามของสุริยา ความรัก ของข้า เด็ดเดียว
เรานั้นเกิดมาจน
ดารณี
เราก็ ต้องทน มานั้น ต้อง มีขันติ วิริยะ มีความมานะ นั้น เหนียว
เพราะความจน พี่จึงกลัวยอมเหนื่อยจนตัว เป็นเกี่ยว
ไม่ต้องคิดมากไปนะจ๊ะพี่
จะคิดมากได้ยังไง ดารณี ตอนนี้ดารณีเนี่ย ก็ตั้งท้องอ่อนๆได้เดือนกว่าแล้วพี่ต้องคิดมากเพราะว่าพี่เป็นชายตัดฟืนเผาถ่านธรรมดา อนาคตข้างหน้ายังมองไม่เห็นเลยว่าจะเป็นยังไงจะดีหรือว่าจะร้ายพี่เกรงว่าถ้าหากว่าลูกเราคลอดมาเนี่ย พี่เกรงว่าลูกกับดารณีจะลำบากกับพี่ไปด้วย
พี่สุริยาพี่อย่าคิดมากไปเลยนะจ๊ะพี่ เพียงแค่มีพี่แล้วก็มีลูกแค่นี้ดารณีก็มีความสุขแล้วนะจ๊ะ
นี่ แต่พี่มีความฝันนะพี่ตั้งใจไว้แล้ว ถ้าหากว่าพี่มีโอกาส หนทางไหนก็ตามที่ทำให้ลูกกับเมียมีความสุขและเป็นใหญ่ในภายภาคหน้าไม่ว่าหนทางนั้นจะมีคนราหน้าด่าพี่ว่าเป็นคนชั่วคนเลวไอ้สุริยาคนนี้ก็ยอมทำเพื่อลูกเพื่อเมียพี่
สุริยา
นะ
พี่คิดมากเกินไปแล้วนะ
เอาเถอะ
ตัดฟืนเผาถ่านหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องไปวันๆแค่นี้ดารณีก็มีความสุข
พบกับดาวตลกน้องเต๋าครับ โตกรุงศรีวิไลครับ
แค่ดารณีทนได้พี่ก็พอใจแล้ว
ในวันนี้นะพี่ต้องไปเผาฟืนหรือเปล่า
ก็ยังไม่ได้ไปเก็บฟืนที่ตัดเอาไว้เลยเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนเดี๋ยวไปพร้อมกัน
แต่พี่
ไม่ต้องจุดพลุนะ
<laughs> มึงกลัวกูเหรอ เอ้า
กูกลัวเห็นเขาเห็นกูออกแล้วเขาจะจุดพลุใส่กูอะ
เฮ้ย
ไอ้ยา
เอ้า
โอ้โหไอ้ยา
ทำไมอ่ะ
มึงอยู่แต่กับเมียไม่ทำมาหากินแล้วมึงจะเอาอะไรกินเลี้ยงเมียมึง
เฮ้ยก็ต้องทำมาหากินอยู่แล้วแต่ว่าเนี่ยล่ำลาเมียจะออกไปข้างนอกแล้วนี่ไง
อยู่บ้านเฉยๆก็ดี
ก็ทำไมอ่ะ
มีเงินใช้
มันไม่ใช่ไม่ได้ได้ทุกวันก็เมื่อไหร่ล่ะ
เออพี่จ๋าถ้าหากว่าขายฟืนได้แล้วน่ะอย่าลืมซื้อข้าวสารมาด้วยนะข้าวสารที่บ้านเหลืออยู่แค่กระป๋องเดียวแล้วนะจ๊ะพี่
ข้าวสารไม่พอกินแน่เลย
พอกินแค่มื้อเย็นมื้อนี้มื้อเดียวนะ
เดี๋ยวพี่ไปขายฟืนแล้วเอาไปขายแล้วก็จะซื้อข้าวสารมากระป๋องนึงเลย
ได้เลยจ้ะเดี๋ยวดารานีจะทำกับข้าวให้รอ
มองดารณี น้องอยู่บ้าน เอ้ยอยู่บ้าน นะเมียจ้า พี่จะตัดฟืน ในป่า เอาไปขาย
ดารานีจะรออยู่ที่บ้านนะพี่
ทำกับข้าวรอพี่ไว้นะเดี๋ยวรีบกลับมาไม่ทันมืดหรอก แต่งตัวจะไปตัดฟืนแค่เนี่ย
ใช่